ใส่ปลาทูเราลงไปเลยค่ะ ใบแมงลักเราลงไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาแกงแกงสายบัวใส่ปลาทูนะคะ จะเป็นแกงแบบลาวๆเลยค่ะ ใส่ผักอีตูแล้วก็ใส่ปลาร้านะคะ เครื่องแกงของเราก็ไม่มีอะไรมาก ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ใบแมงลักนะคะทุกคน พริก หอมแดงค่ะ แล้วก็ปลาทู ที่สำคัญที่สุดนะคะ น้ำปลาร้านัวๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเกลือนิดนึง แล้วก็ไอ้ผงชูรสนะคะทุกคน ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ต่อมาก็หั่นตะไคร้ของเรานะทุกคน ใบมะกรูดก็ฉีกเอาค่ะ หักบัวของเรานะคะทุกคน แล้วก็ดึงใยมันออกค่ะ เอาบัวของเรามาล้างก่อนนะคะ ต่อมาก็ตำหอมแดงกับพริกของเรานะคะ ตำแบบไม่ต้องละเอียดมาก เดือดแล้วนะคะ เราใส่เครื่องตำเราลงไปเลยค่ะ ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดของเราลงไปเลยนะคะ ใส่ปลาทูเราลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่เยอะหน่อยนะคะ อร่อยดี อย่าเพิ่งใส่เกลือนะคะทุกคน เดี๋ยวรอชิมดูก่อนค่ะ เพราะว่าปลาทูของเราก็มีรสชาติแล้วค่ะ ปลาร้าก็ออกเค็มแล้วเนาะ เดี๋ยวเราค่อยชิมทีหลังค่ะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมค่ะ ใส่เกลือหน่อยนึงกับผงชูรสนะคะทุกคน ถ้าจืดก็เพิ่มปลาร้านะคะ หรือก็ใส่น้ำปลาเพิ่มก็ได้ค่ะ ชิมรสตามชอบนะคะทุกคน พอดีแล้วก็ใส่สายบัวเราลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องต้มนานไปนะคะ สายบัวต้มนานแล้วไม่อร่อยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะทุกคน สายบัวเราไม่ต้องต้มนานเนาะ เพราะว่ามันสุกง่ายค่ะ ใส่ใบแมงลักเราลงไปเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ลองทำกันได้นะคะ